จ๋า ชิษณุชา หลงรักผิวแทนหุ่นแสนดีน่ารักของยูทูบเบอร์สาวไทยในฟลอริดา เธอชื่อจ๋า ชิษณุชา พึ่งเพียร สาวลำปางที่เคยประกวดนางงามหลายเวทีแต่ตอนนี้ไปปักหลักใช้ชีวิตกับสามีนักลงทุน ชาวอเมริกาหลายปีแล้วค่ะ คุณจ๋า ชิษณุชา พึ่งเพียรเจ้าของช่อง เจ แคน ใน YouTube ที่ปัจจุบันมีคนติดตามมากกว่า ห้าแสน คนบอกกันก่อนว่าหากใครได้ติดตามชมเธอในคลิปใดคลิปหนึ่งจะต้องดูคลิปต่อไปและต่อไปอย่างแน่นอน เพราะเรื่องราวที่คุณจ๋านำเสนอ เป็นเรื่องราวที่มีเนื้อหาน่าสนใจทันสมัย ได้ความรู้ใหม่ๆด้วย ดูแล้วสนุกด้วย ที่สำคัญที่สุดก็คือ ความน่ารักสดใสของคุณจ๋าเอง คือเสน่ห์ที่หลายๆคนได้ดูบอกเลยว่าหลงรักหญิงสาวคนนี้และจะติดตามเธอต่อไปเรื่อยๆ กระทั่งมาเจอคลิปเก็บองุ่นทะเล Harvest Sea Grapes องุ่นทะเลเริ่มจากสนใจองุ่นทะเลเป็นอย่างมาก ดูไปดูมา ติดใจคนเล่าเรื่องซะงั้น เป็นการเล่าถึงเรื่องราวของผลไม้ ที่ขึ้นอยู่บริเวณป่าริมชายหาดได้อย่างน่าสนใจ ซึ่งชายหาดที่เห็นก็เป็นหาดของเกาะฮัตชินซัน รัฐฟลอริดา ประเทศสหรัฐอเมริกา ดูตอนแรกคิดว่าเป็นสาวชาวต่างชาติ เพราะภาษาอังกฤษที่ได้ฟังนั้นสำเนียงดีมากๆ แล้วคิดว่าคงนำมาใส่ซับไทยเพื่อให้คนไทยได้ดูด้วย แต่ที่ไหนได้ดูไปดูมาอ้าว คนไทยนี่น่ะ หลายๆคนเริ่มติดตามคุณจ๋าจาก ไอ จี เจแควนมาก่อน เพราะช่วงแรกคุณจ๋าลงเรื่องราวของตัวเอง เกี่ยวกับดูแลสุขภาพ วิธีออกกำลังกายที่เธอใช้ดูแลตัวเองอยู่ จึงทำคลิปเกี่ยวกับการออกกำลังกายมาอย่างต่อเนื่อง และในที่สุดก็ได้เปิดช่อง เจแควนใน YouTube ขึ้นมาค่ะ ทำให้มีคนติดตามมากขึ้น และเนื้อหาของคลิปที่นำเสนอก็หลากหลายมากขึ้น จึงเริ่มมีคนสนใจกันว่า คุณจ๋าเป็นใครมาจากไหนไปอยู่ที่อเมริกาได้ยังไง ซึ่งเธอก็เล่าเรื่องราวของตัวเองผ่านคลิป ห้าสิบ ข้อ เกี่ยวกับจ๋า ห้าสิบ Facts About Me และ คิว แอนด์ เอ ถามตอบ ก็ยิ่งจะเห็นความน่ารักของเธอมากขึ้น คุณจ๋า ชิษณุชา พึ่งเพียรเป็นสาวลำปาง เรียนจบจากมหาวิทยาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ดกรุงเทพ ปัจจุบันอายุ สามสิบ ปี เธอไปอยู่ที่ประเทศอเมริกาเมื่อปี สองพันสิบสาม ช่วงแรกไปทำงานที่ร้านอาหารจากที่ยังไม่ค่อยเก่งในการใช้ภาษาเท่าไหร่ ทำให้ในช่วงแรกมีปัญหาทางด้านภาษาที่ยังสื่อสารไม่ค่อยได้ แต่เพราะไปอยู่ในสถานการณ์บังคับที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษตลอดเวลา ทำให้ได้ฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง กระทั่งการใช้ภาษาอังกฤษดีขึ้น และในที่สุดก็ได้พบรักและแต่งงานกับคุณบ๊อบบี้โรเบิร์ต เคลนชาวอเมริกันค่ะ